ที่นี่อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษเลยก็คือเป็นผ้าไหมเกาหลีนะคะทุกคนเนื้อเงาวิ้งวับ <laughs> เนื้อเงาแบบ มันไม่ใช่เนื้อเงาแบบทั่วๆไปนะคะมันจะมีความวิ้งในตัวผ้าเนาะ สวัสดีค่ะพบกับหวานและมะลิดีไซน์อีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะทุกคนให้ทายเลยว่าอยู่ที่ไหนคง <laughs> ทายไม่รู้แน่นอนเพราะว่าข้างหลังเห็นแต่ม่านเนาะตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่ชลบุรีค่ะที่หมู่บ้านศุภาลัยนะคะชลบุรีบ่อวินนี่เองนะคะวันนี้จะพามาดูแบบม่านสวยๆนะคะแล้วก็มูลี่สวยๆของบ้านหลังนี้กันนะคะทุกคนบ้านหลังนี้ทำผ้าม่านทั้งแบบรางลอนเทปแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ ที่นี่อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษเลยก็คือเป็นผ้าไหมเกาหลีนะคะทุกคนเนื้อเงาวิ้งวับ <laughs> เนื้อเงาแบบ มันไม่ใช่เนื้อเงาแบบทั่วๆไปนะคะมันจะมีความวิ้งในตัวผ้าเนาะซูมนิดนึงได้ไหมอะเห็นปะ เห็นไหมคะโอเคอันนี้ก็คือเป็นผ้าไหมเกาหลีนะคะมันจะมีความวิ้งที่อยู่ในเนื้อผ้านะคะมันจะไม่เหมือนผ้าเงาทั่วๆไปเนาะที่มันจะเงาวับออกมาเลยนะคะอันนี้ก็จะมีความวิ้งนิดนึงสวยงามเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นม่านโปร่งที่เราแถมนะคะทุกคนคือเนื้อมันหนามากๆนะคือหวานอยากให้เห็นอยากให้จับสัมผัสนะคะว่าของแถมเนี่ยเราไม่ได้แถมแบบกะโหลกกะลาให้ทุกคนนะคะคือหวานแถมเนี่ยหวานก็ต้องเลือกมาแล้วนะว่ามันดีไม่ใช่แถมของไม่ดีแล้วให้ลูกค้ามาด่าทีหลังไม่เอานะคะร้านหวานไม่ทำนะคะทุกคน <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ยโอเคมารีวิวกันต่อนะคะอันนี้ก็เป็นม่านลอนเทปนะคะทุกคนลอนก็จะสวยงามแบบนี้หลายคนถามหวานว่า รูดลื่นไหมนะคะนี่ให้ดูความ ลื่นนะคะความลื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าถามหวานว่า รางลอนเทปเนี่ยสามารถใส่ด้ามจูงได้ไหมคือจะบอกว่าใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเทปเฉยๆนะคะทุกคน มารีวิวให้ดูทั่วเลยที่นี่ศุภาลัยเนาะศุภาลัยบางทรงเนี่ยมันจะมีช่องแบบนี้นะคะก็คือข้างบันไดเนาะก็จะตรงนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะติดเป็นม่านพับหรือเป็นมูลี่แบบนี้ก็ได้อันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นแบบมูลี่ไม้นะคะอันนี้เป็นมูลี่ไม้แบบ basswood นะคะแล้วก็สี natural เนาะอันนี้ไซส์50นะคะบอกไซส์บอกสีไว้เลยนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาถามทีหลังเดี๋ยวหวานจำไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจำไม่ได้นะคะทุกคนก็เลยรีบบอกให้ครบไปก่อนนะอันนี้ก็สี natural นะคะไซส์50 มิลเนาะก็เป็นไม้ basswood นะคะซึ่งก็ เป็นระบบโซ่วนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ติดมาสวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่แบบมีหลายห้องมากๆเนาะส่วนเราไปห้องครัวกันดีกว่าห้องครัวเนี่ยก็เป็นมูลี่เหมือนกันนะคะก็จะเป็น ยี่ห้อของเกรดเนาะเป็น basswood เหมือนกัน หลายคนอุ้ยเสียงมันก้องมากเลยเดี๋ยวเราไปบอกข้างนอกแล้วกันโอเคคือหลายคนเนี่ยที่ถามหวานว่ามูลี่ไม้นะคะของเกรดทำไมถึงราคาถูกกว่ายี่ห้ออื่นมีส่วนแตกต่างยังไงเนาะส่วนแตกต่างของเขาจะเป็นเรื่องของบางรางนะคะทุกคนคือบางรางเนี่ยถ้าทุกคนมอง กับกล้องอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรกับแบรนด์ของ KC หรือ VC นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่หน้างานเนี่ยหวานจะมองเห็นถึงความแตกต่างถามว่าสวยอยู่ไหมมันสวยอยู่นะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่สวยถ้าไม่สวยหวานไม่มาขายแน่นอนเนาะก็สวยงามอยู่นะคะ และสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีเป็นสีเดียวกับไม้เหมือนแบรนด์อื่นๆนะคะ แต่ว่า เขาก็จะมีเป็นสีใสสีขาวอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับตัวถ่วงสิ่งที่แตกต่างมีแค่นี้จริงๆ ส่วนเนื้อไม้เนี่ยก็คือเหมือนกันนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรบาสูตรเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นก็คือไซส์นะคะเขามีไซส์แค่ 50 มิลแค่ไซส์เดียว ส่วนแบรนด์อื่นๆเขาก็จะมีไซส์ 25 35 แล้วก็ 50 ให้เลือกเนาะไปเมื่อกี้จะพาไปครัวแต่เสียงมันก้องมากเลย ซึ่งมันก็เป็นแบบมูลี่ไม้เหมือนกันก็ไม่พาไปแล้วนะ ก็มาห้องนอนล่างแทนนะคะ ห้องนอนล่างก็แน่นอนเนาะด้านข้างเป็นม่านพับนะคะ แล้วก็ ห้องทั่วๆไปเนี่ยที่เนี่ยเลือกติดเป็นแบบม่านลอนรางจีบนะคะ ทุกคนอ๋อผ้าเนื้อเงานี่ที่หวานพูดว่าเมื่อกี้ เนื้อเงาที่มันมีความวิ้งในตัวผ้านะคะ แต่ตัวเนี้ยก็คือมันจะเงาแบบ เงาแบบวิบวับนิดนึงเนาะมันก็จะดูแตกต่างจาก ผ้าไหมเกาหลีแน่นอนนะคะ เพราะว่าราคาก็ต่างความสวยก็ต้องต่างนิดนึงแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันดีกว่า โถงนะคะโถงด้านบนก็เป็นแบบผ้าไหม เกาหลีเหมือนกันนะคะโถงด้านบนเนี่ยเป็นไหมเกาหลีเหมือนกัน แล้วก็เป็นม่านลอนรางเทปเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็สวยงามไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเนาะสวยมากๆจริงๆนอนหนึ่งนะคะ ห้องนอนหนึ่งเนี่ยใช้เป็นผ้า black out กัน UV เนื้อด้านเนื้อแมตต์นะคะ ทุกคนซึ่งเนื้อก็แบบว่าสวยมากๆนะ อันนี้ก็คือแบบเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อละเอียดมากๆนะคะ สัมผัสคือนุ่ม นุ่มมาก <laughs> สัมผัสคือนุ่มมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นโทนสีเทาอ่อนนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องมองเป็นโทนสีไหนแต่อันนี้คือเป็นโทนสีเทาอ่อนนะคะ ทุกคนก็คือสีก็สวยงามมากๆ และหัวเตียงของที่นี่อันนี้ก็คือเป็นมูลี่ไม้ของแบรนด์ KC แล้วนะคะ ทุกคนก็คือเป็นสีขาว แล้วลูกค้าก็อยากได้เทปเป็นสีเทาตัดนะคะ เพื่อให้ดูเข้ากับผ้าม่านเนาะแล้วก็นี่ไงคะแบรนด์ของถ้าเป็น KC เนี่ยเขาจะมีแบบตัวเนี้ยก็คือโชว์เลยนะคะว่า KC นะคะ แล้วก็สีตรงเนี้ยจริงๆเขาก็จะแบบตามใบแบบตามตัวไม้เลยนะคะว่ามีสีอะไรนะ แล้วก็ตัวไซส์เนี่ยอันนี้ไซส์ 35 นะคะทุกคนตัวไซส์เนี่ยก็จะสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ ส่วนของ KC แล้วก็ใบบางๆก็ติดให้สวยงามเหมือนเดิม อันนี้ห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนขวามือนะคะ ก็เป็นห้องนอน 2 ก็เป็นม่านลอนรางจีบเหมือนกัน แล้วก็เป็นผ้าเนื้อด้านเนื้อ matte เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเทาเข้มขึ้นมาจากห้องนอน1หน่อยนะคะ ก็เข้มขึ้นมา1ระดับเนาะก็สวยงามเหมือนกัน ด้านนี้ก็ติดเป็นม่านพับนะคะ ทุกคนก็ ใครที่ชอบม่านพับก็สามารถติดแบบนี้ได้เลย อันนี้ติดให้ขึ้นสุดเนื่องจากว่าเวลาเราดึงขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่เกะกะหน้าต่างเรา แล้วเวลาเราทำมุ้งจีน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มุ้งลวดนะคะเนี่ยเราก็เปิดใช้สะดวกเนาะ อันนี้คือหวานคิดมาให้แล้วว่าลูกค้าต้องใช้งานได้สะดวกด้วย ถ้าเราทำระดับเดียวกันหมดเนี่ยผ้าม่านมันจะห้อยลงมาแล้วลูกค้าเปิดไม่สะดวกนะคะ อันนี้ก็คิดถึงการใช้งานของลูกค้าด้วยเหมือนกัน มาห้องนอน 3 นะคะ ซ้ายมือห้องนี้ก็จะสีเดียวกับข้างล่างเลยค่ะ อันนี้ก็ทำข้างหนึ่งขึ้นสุดข้างหนึ่งก็คือติดใต้แอร์นะคะ เพื่อที่ เวลาขึ้นสุดเนี่ยข้อดีของมันก็คือ มันจะเก็บแสงได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าพอดีด้านนี้มันจะเตี้ยกว่าด้านนี้เนาะหวานก็เลยทำให้ขึ้นสุดนะมันก็อาจจะดูถึงความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่โดยรวมที่ทำแล้วคือสวยนะคะ อันนี้สำหรับเราเราว่าสวยมากๆ เดี๋ยวรอดูลูกค้าว่าลูกค้าจะว่ายังไง ก็วันนี้พารีวิวดูเท่านี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยที่เพจนะคะ เพจด้านล่างนี้ก็คือเพจผ้าม่านสวยราคาถูก by มาริดีไซน์นะคะ หรือ Line แอดนะคะ ต้องมี at sign ด้วยนะคะมาริดีไซน์เนาะสำหรับใครที่ดูทาง YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหวานก็จะมีรีวิวสวยๆลงให้ดูนะคะ ข้อมูลความรู้ดีๆ ลงไว้ให้ติดตามเรื่อยๆเลยนะคะ และลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถส่งรูปถ่ายนะคะ แจ้งจำนวนชุดนะคะ ชื่อหมู่บ้านโครงการมาให้ได้เลยเนาะหวานจะมีแอดมินคอยประเมินราคาให้อยู่ ถ้าราคาถูกใจนะคะ ก็สามารถจองโปรไว้ก่อนได้เลย ถ้าจองโปรแล้วไม่มีวันหมดอายุนะคะ ลูกค้าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ ถ้าเจอโปรดีๆแบบถูกใจก็รีบจองกันไว้นะคะ แล้วก็ค่อยนัดวันไปวัดออกแบบหน้างานให้ เอาผ้าไปให้เลือกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย